วันนี้สวัสดีคุณทุกคนอีกแล้ววันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ที่มีแฟน และเลิกแบบกูยังไม่ทันตั้งตัวทั้งที่กูมีพี่ชาย และพี่สาว พี่ชายไม่ใช่พี่ชายแท้ด้วยนะเว้ยพี่พี่ชายปลอมด้วย อาจจะกูมีแค่พี่สาวเว้ยอืมพี่ชายก็เป็นพี่ชายปลอมเออไม่ใช่พี่ชายแท้ แล้วทีนี้เว้ยกูก็คบหากันใน YouTube แล้วก็เจอกันใน YouTube เลยแล้วถามว่าเอ้ยไปเจอกันได้ไงยังไงยังไง คือพวกกูเว้ยกูแบบอื้อหือตอนนั้นคือกูเหงามากแอปเหี้ยอะไรแม่งก็แบบ คือแบบก็ก็แอปอะไรต่างๆ มันเล่นแล้วมันก็แบบไม่ดีสำหรับกูเลยเว้ยแล้วคือแบบกูเล่นแล้วกูก็เบื่อมาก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 แบบแล้วทีนี้ถ้าถามว่าถ้าถ้ากูพูดไปก็ต้องขออภัยด้วยใครฟังไม่ทันก็ต้องขอโทษด้วยแล้วทีนี้เว้ยพวกกูก็คบหากันอยู่ที่กูก็ถามชื่อจังหวัดชอบอะไรต่างๆนานาเขาก็บอกว่าชื่อม่อนแล้วทีนี้เขาก็ถามว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเขาบอกกูก็บอกว่าเป็นผู้หญิงค่ะเขาอายุสิบหกนะเว้ยเออแล้วทีนี้กูก็บอกเขาก็บอกเออขอเฟซได้ไหมจะได้คุยกันแบบง่ายๆ กูก็บอกว่าอ๋อไม่เล่นเฟซนะคะ เพราะถ้ากูเล่นเฟซความชิบหายแม่งจะเกิดขึ้นทันทีเว้ย และกูก็เลยอ๋อเล่นไลน์ค่ะ ถ้ากูเล่นเฟซเล่นไลน์เล่นไอจี เล่นอะไรแบบพวกเนี้ยทวิตเตอร์อะไรแบบความชิบหายแม่งจะเกิดทันทีเลยเว้ยพวกมึง อันนี้กูไม่ได้โกหกหรือตอแหลอะไรเลยนะเว้ย คือถ้ากูเล่นเฟซหรือไอจีหรือ story อะไรพวกเนี้ยความชิบหายแม่งจะเกิดทันทีเลยเว้ย และวันนี้กูจะมาพากย์เสียงเอานะ กูจะไม่พูดเสียงปกติหรือเสียงดังอะไรแบบเร็วๆเฮ้ยวันนี้พวกมึงคือวันนี้ใช่ปะคือแล้วจากนั้นใช่ปะกูอาจจะพากย์เสียงไม่ได้เหมือนอะไรขนาดนั้นใช่ปะพวกมึงหลังจากที่กูก็คบกันได้มาแบบไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเดือนนึงอ่ะเออไม่ถึงสัปดาห์นึงด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็คบกันไปคบกันมาได้ประมาณแบบน่าจะสองสามวันนี่แหละสองสามสี่ห้าวันนี่แหละประมาณนี้ หลังจากที่กูพวกกูคบกันได้แล้วทีนี้กูก็เขาก็บอกว่าเออ เขาก็บอกขอไอดีละเธอได้ไหมกูก็บอกอ๋อได้ค่ะ ขอตอนเที่ยงนะคะ เพราะกูไม่มีเวลาว่างเพราะกูทั้งทำ YouTube ให้พวกมึงดูด้วย แล้วก็อะไรต่างๆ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 หลายเดือนมาแล้วด้วยซ้ำเออเป็นปีเลยด้วยซ้ำที่พวกกูคบกันมา ไม่ได้คบกันหรอกคบกันไม่ถึงสามสามวันแต่มันผ่านมาแล้วใช่ป่ะใช่ป่ะมึงว่าเอ้ยยังจำเขาได้ไหม คือกูก็จำได้แต่น่าได้แหละ แต่กูก็แบบไม่ได้เศร้าไม่ได้ร้องไห้เหมือนคนอื่นนะเว้ยแค่กูแบบแค่จำเฉยๆอะ แล้วบางครั้งกูก็ลืมลืมแบบลืมแบบเดือนนึงอะเออคือกูลืมเขาไปแบบ คือตั้งแต่เลิกกันไปกูก็นึกว่าแบบเหมือนกูเลิกคบเพื่อนคนคนหนึ่งเว้ย หลังจากนั้นกูจะบอกเออแค่เลิกจากสถานะ แฟน ลดมาเป็นแค่พี่น้องได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ คือเว้ยกูเห็นคลิปตามใน TikTok เว้ยที่เขาแบบเออ คือแบบว่ารำคาญเนี่ยอย่าทักได้ป่ะอย่าทักให้รำอย่าทำให้รักอะไรประมาณนี้ กูก็บอกว่าเออเธอเราเลิกกันเถอะแล้วทีนี้กูก็ตามหาคลิปแบบนี้ใน TikTok แล้วทีนี้คือแบบ แม่แบบเออพี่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 ชายเออพี่ชายปลอมนะพวกมึงเขาจะผิดพวกกูไม่กูมีแค่พี่สาวกูไม่มีพี่ชายพี่ชายเขาเป็นพี่ชายปลอมนะพี่เขาก็แบบว่าเอ้ยมึงเลิกยุ่งกับแฟนกูเลยเอาประมาณนี้เว้ย คือแล้วทีนี้พี่แล้วพี่ม่อนก็บอกเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ แล้วเขาบอกว่าใจเย็นนะพี่ชายแล้วทีนี้กูก็แบบกูก็บอกเออเธอเลิกกันเถอะเพราะกูก็ทำคลิปใช่ปะ คือแต่แบบแม่งคลิปออกมาไม่สวยแล้วคือก็คือแบบคือแบบ คือกูทำคลิปไว้พยายามที่จะทำคลิปไว้แบบอืมแบบนี้พวกมึงดูไว้แต่แบบเขาก็ไม่ยอมรับฟังกูเลยทีนี้คือ คือแบบพี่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 คนนั้นเว้ยแม่งก็จะทำคลิปด้วยใช่ป่ะแล้วทีนี้แม่งพี่เขาแบบพี่ม่อนแม่งก็ไม่ฟังกูเลยสักอย่างเออถ้าแบบถ้าถ้าพี่ม่อนเห็นคลิปนี้นะคือช่วยแบบกลับมาคบกับหนูทีเถอะเออเพราะหนูทำคลิปไงหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบอืมหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบบอกเลิกจริงๆมันเป็นคลิปใน TikTok ถ้าแบบหนูพยายามจะอธิบายแต่มันไม่ทันแล้วใช่ปะมันไม่ทันเลยเว้ยคือตอนนั้นคือแบบคือ stun มากแล้วคือแบบมึงมึงเข้าใจไหมกูทั้งทำงานไปด้วยทำคลิปไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยอ่ะมันเหนื่อยมากแล้วมึงคิดดูคนคนหนึ่งอ่ะเออเป็นผู้หญิงคนคนหนึ่งอ่ะตัวเล็กๆและทำงานหลายอย่างและคือทั้งความกดดันในการเรียนเรียนออนไลน์อีกไม่เข้าใจเออแล้วทีนี้ก็คืออีกอย่างก็คือทำ YouTube แล้วมันเหนื่อยมากๆคือพยายามที่จะแบบตัดคลิปออกมาให้สวยที่สุดตัดคลิปออกมาให้ดูแบบเออเท่ที่สุดแล้วที่แบบจะทำได้แล้วแต่แบบแม่คือเวลากูตัดคลิปอ่ะจริงๆแบบจริงๆจังๆพวกมึงก็ให้ไลค์แค่กูแค่หนึ่งไลค์ประมาณสองสามไลค์อ่ะแล้วทำไมกูตัดคลิปเล่นๆแม่งไอ้เหี้ยให้ไลค์แม่งโคตรเยอะไอ้ชิบหายและคือมาเข้าเรื่องกันต่อที่คือแบบหลังจากนั้นใช่ไหมคือแบบพี่เขาก็ไม่ฟังกูแล้วจากนั้นกูแบบคือกูไม่ได้บล็อกนะเว้ยมันไม่ได้ตั้งใจที่จะบล็อกเว้ยมันเป็นการถ่ายคลิปให้พวกมึงดูเว้ยแต่แม่งพี่เขาแบบอืมแบบน่าจะแบบโกรธแหละเออที่กูบอกเลยเขาแบบพี่เขายังไม่ตั้งทันตั้งตัวและคือมึงเชื่อไหมแล้วคือแบบพวกกูก็เลิกกันตั้งแต่วันนั้นไปเพราะกูทำคลิปเว้ยแค่ไอ้เรื่องแบบที่ทำคลิปอะเออพี่เขาไม่ยอมฟังเหตุผลเลยเว้ยก็คือแทนที่จะถามว่าเอ้ยทำไมถึงบอกเลิกกันด้วยขอเหตุผล